ตามล่า เห็ดตีนกับแก่จนมาเจอหม่องแล้วพี่น้องครับ นี่คือเห็ด ตีน กับแก้หรือว่า
เอาเท้า
เท้า ตุ๊กแก เห็ดเท้าตุ๊กแก
นี่ท้อง เออนั่นละ
อันนี้วะ
ยอดมันน่ะ เก็บเอายอด
โอ้เพิ่นสิเจ็บยอดบานไฟ
เออ
ไปกิน
เก็บเอาแต่ยอดสูงๆมันนั่น
เอา นี่คือต้นหวานไฟพี่น้องครับ สายันเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดท้องบ่ดี
แม่นเป็นยาท้อง
เป็นยาท้อง ต้องเสื้อหมอ
กระเพาะ
<laughs> เป็นยาท้องเจ็บเอาแต่ว่าหวานไฟนี่กะมันก็ แสดงว่า อีนางนี่เจ็บหวานไฟเจ็บได้เขาไปใกล้ได้
บานไฟกันผู้ใดเป็นปอบก็เข้าไปบ่ได้เลย
<laughs> เขาไว้ไม่ได้อันนี้พิสูจน์แล้วว่าน้องสุขเขาไม่ใช่ปอบนะครับ เขาสามารถเก็บยอดว่านไฟได้
มีแต่กระสือ
<laughs> ยอดว่านไฟได้
เอาไปปลูก
พอแล้วบ่ พอแล้วนั่นละเอาไปกิน
เอาไปปลูกน้ำ
เอาไปกินนั่นละ มื้อนี้ พาครูยักษ์เพิ่นมาบ้านครับแต่ว่าบ่พอย้ายดอกพ่อแต่แม่
มากดแต่เรา
ฮะ โทรศัพท์กูบ่ได้เอาลงมา
มา เอาหยังก่อนครูยักษ์มื้อนี้ ครูยักษ์มาเอาหยังก่อนตั้งใจมาบ้าน
ศูนย์หยังครับ
065
065
5
968
968
3374
3374 คือมันบวก 065 9
มาเอาหยังก่อน
ฮะ
ตั้งใจมาหยังก่อนมาบ้านมื้อนี้
983 สี่
มาเอา
ฮะ
มาซื้อกุ้ง
มาซื้อกุ้งโอ้พี่น้องครับสิไปซื้อกุ้งนะครับ
96
สิไปซื้อกุ้ง
968
968 33
74
บ่มีบ่กุ้งยาย
เออ
เห็นไดน้องสิได้กินขอเบอร์เพิ่นไว้นะ
ขอเบอร์เลยนะ
ขอเบอร์ไว้อาสิ
บ้านนี่ใจง่ายบอกว่าวันมีน้ำ
ขอเบอร์ไปนะ
แสดงว่ามีหม่องเดียวที่หากุ้งบ้านยายเนาะ
บ้านท่าเมียนเด้มีว่ะบ้านท่าเมียนบ้านน้องงามบ้านพุ่นน่ะ
มีบ่
แต่ก็หู
มาบอกหูเนาะ
บ่ฮู้
ขอเบอร์ไปนะ
ขอเบอร์
แล้วมัน
ขอเบอร์ขอเบอร์
บอกให้มีตัวได้มันมาบอก มันไม่นอนบอกให้
มา ไม่เป็นไร หมาเฮามันบ่กัดดอกหมาเฮาน่ะ หมาเฮาบ่กัด เดี๋ยวผมเอาเบอร์มาให้ เออ หมาเขามากัดหรอก เดี๋ยวรอเบอร์ครับ ตกลงบ่ได้กินเอามือนี่กุ้งครูยักษ์ เห็นปะ บ่ได้กินหรอก เอาเบอร์ไว้ก่อนพี่น้อง เอาเบอร์แล้วจังโทรมาถามเพิ่น แล้วเขาจังมาใหม่ ครับพี่น้อง มื้อนี้มาบ้านครูยักษ์เพิ่น ว่าสิมาซื้อกุ้งไปกินล่ะ แต่มันบ่มี เพิ่นบ่ได้ใส่
น้ำมันหน่อย
เออ น้ำมันหน่อย เอาน้ำมาท่วมบ่ น้ำมาท่วมบ่ปีนี้บ้านเจ้า
บ่
ท่วมแต่ทางอื่น ท่วมแต่ทางบ้านข่อย ท่วมปทุมรัฐน่ะ เออ โอ้ ถ้ามันท่วมมันสิในหนทางนี่เต็มเลย ครับพี่น้อง คลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับ รอให้ครูยักษ์เพิ่นเอาเบอร์นำยายไว้เกิน ไว้ถ้าโทรมาถามว่าได้ใส่บ่กุ้ง ได้มื้อใดเฮาจะมาเอา โอเค ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย